สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านจะมานำเสนอสว่านไร้สายของยี่ห้อ ENZO นะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นประจุแบตสี่ก้อนนะครับ ก็คือจะมีแบตประจุอยู่ข้างในสี่ก้อนนะครับ ถ้าเป็นรุ่นถูกทั่วไปจะมีแค่สามก้อนนะครับผม ตัวนี้ก็ให้มาจัดเต็มสี่ก้อนเลยนะฮะ แล้วก็พิเศษนะครับของเราแบตจะเป็นแบตใหม่ตลอดนะครับผม ก็คือโดยปกติทางร้านจะนำเข้ามาทีละเดือนทีละเดือนนะครับ จะไม่ใช่แบตค้างสต็อกนะฮะ ก็ลูกค้าที่ซื้อจากทางร้านก็วางใจได้เลยครับว่าถ้าซื้อไปก็ใช้ได้อยู่ประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของแถมกันนะครับ ในชุดนะครับก็จะมีแบตสองก้อนนะครับ แล้วก็มีแท่นชาร์จให้อันหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตัวสว่าน ของแถมอย่างอื่นก็จะมีสายอ่อนนี่นะครับ แล้วก็มีดอกเจาะไม้กับเจาะเหล็กนะครับ อย่างละสามดอก ไขควงนะครับ อยู่หกดอกนะครับ แล้วก็มีตัวต่อนะครับ แล้วก็มีดอกเล็กๆอยู่นะครับ ตั้งแต่เนี่ยเบอร์สี่ ห้า หก เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง ของแต่ละดอกนะครับ รวมแล้วก็มีอยู่สิบอันนะครับ แล้วก็มีตลับเมตรตัวเล็กให้ตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งเมตรนะครับผม แต่ถ้าเรียนตามตรงก็คือพวกของแถมอันนี้คุณภาพมันก็ไม่ค่อยได้ดีมากนะครับ แต่ว่าก็ใช้แก้ขัดได้อยู่นะครับ ถ้าแนะนำก็ไปหาซื้อดอกดีๆมาใส่นะครับ จะเจาะได้ดีกว่า แล้วก็เราจะมีคู่มือให้นะครับ อันหนึ่งนะครับ ก่อนใช้ก็อ่านก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ แบตเวลาชาร์จนะครับ มันก็จะเป็นสีแดงนะครับ พอชาร์จเต็มมันก็จะเป็นสีเขียว พอชาร์จเต็มแล้วเราก็ต้องถอดปลั๊กออกนะครับ ไม่ควรจะถอดเสียบคาไว้นานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวเครื่องกันนะครับผม ก็ body ตัวเครื่องนะครับ ก็จะมียางกันเลื่อนให้นะฮะ ก็จับแล้วจะไม่หลุดมือนะครับผม หัวสามารถจับดอกได้สิบมิลนะครับ ก็คือสามหุนนะครับผม ปรับ torque ได้ยี่สิบห้าระดับนะครับผม ปรับความเร็วได้สองระดับนะครับ ช้าเร็วนะฮะ ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ เบอร์หนึ่ง นี่นะครับ เร็วต่าง เร็ว เร็วช้าก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็รอบเครื่องนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็วิธีชาร์จแบตนะครับ แบตมันก็จะมีขั้วอยู่สามขั้วนะครับ ที่ชาร์จก็มีสามขั้วเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ใส่ขั้วให้ตรงกันนะครับ แล้วก็ชาร์จเข้าไป แบตพอชาร์จปุ๊บมันก็จะขึ้นไฟแดงนะครับ ถ้าเกิดว่าแบตเต็มมันก็จะเป็นสีเขียวนะครับผม พอสีเขียวปุ๊บเราก็ควรจะถอดปลั๊กนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาวัดกระแสไฟของแบตให้ดูนะครับผม ซึ่งรุ่นนี้ของเรานะครับ มันเขียนมา เก้าสิบแปด โวลต์นะครับ ซึ่งถ้าเราคิดตามตรงจริงๆมันก็ไม่ถึงหรอกครับ เพราะแบตปกติมันจะประจุข้างในอยู่ประมาณ สี่ ก้อนนะครับ ถึง ห้า ก้อนแล้วแต่บางยี่ห้อนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นรุ่น ENZO ของเรานะ เราจะประจุอยู่ สี่ ก้อนนะครับ ก็ตามรูปทรงนี้นะครับ ซึ่งปกติก้อนหนึ่งตามมาตรฐานมันก็จะอยู่ประมาณ สาม กว่าๆนะครับ สาม กว่าๆ สี่ ก้อนมันก็จะอยู่ประมาณ สิบห้า นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ของเราจะอยู่ประมาณ สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ สิบห้าจุดหก สิบห้าจุดเจ็ด นี่คือกระแสไฟจริงๆนะครับ ไม่ใช่ เก้าสิบแปด โวลต์ตามที่เขียนมานะครับ ซึ่งที่เขาเขียนมาอย่างนี้ก็มันเป็นโมเดลรุ่นนะครับ ว่าดูว่าแบตผลิตเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าซื้อที่อื่นก็ถามเขาตรงๆก็ได้ครับว่าแบตจริงๆมันกี่โวลต์นะครับ ให้เขาวัดให้ดู จะได้ไม่โดนเขาหลอก ถ้าคิดตามตรงแล้วก็คำนวณดูครับตามรูปทรง ตีไปไม่เกินสี่ก้อนนะครับ เอ้ย ไม่เกินสี่โวลต์ต่อก้อนนะครับ เดี๋ยวผมมาวัดให้ดูพวกนี้นะครับ จริงๆไอ้พวกนี้เขียนมาประมาณสองร้อยกว่าเลยนะครับ แต่พวกนี้จะเป็นแบตเสียนะครับ ถ้าแบตเสียมันจะวัดไม่ขึ้นนะครับ ไอ้อันเนี้ยเสียไปแล้ว ซึ่งผมมาแกะให้ดูข้างในนะครับ ส่วนอันนี้กำลังใกล้เสียนะครับ ใช้ได้แป๊บเดียว ชาร์จจนเต็มแล้วก็กดได้ทีเดียวสองทีนะครับ แบตหมด นี่นะครับ อาการแบตใกล้เสื่อมก็โวลต์มันจะลดลงเยอะนะครับ เนี่ยโวลต์ขึ้นมานิดเดียวนะครับ นี่ถ้ากลับไปดูแอมป์แอมป์ก็เหลืออยู่สิบกว่าเองนะครับ นี่คืออาการของแบตใกล้เสียนะครับ ถ้าแบตเต็มๆมันจะยัง มันจะประมาณนี้นะฮะ นี่ อันนี้แอมป์คือสามสิบกว่านะครับ ก็นี่ครับวิธีดูเบื้องต้น แต่ถ้าซื้อจากทางร้านก็มั่นใจนะครับว่าเป็นแบตใหม่ตลอดนะครับผม เรื่องการรับประกันนะครับ ทางร้านจะรับประกันตัวสว่านให้หนึ่งเดือนเต็มนะครับผม ส่วนแบตกับที่ชาร์จจะไม่ได้รับประกันให้นะครับผม เพราะว่าของพวกนี้มันง่ายต่อการสับเปลี่ยนนะครับ ลูกค้าบางท่านไปซื้อที่อื่นมา แล้วก็แบตเสียนะครับ แล้วก็มาเนียนเปลี่ยนที่ร้าน อันนี้ทางร้านเจอบ่อยนะครับ ก็เลยขอไม่รับประกันตรงส่วนนี้แล้วกันนะฮะ แต่ว่าทางร้านยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ ว่าแบตของทางร้านเป็นของล็อตใหม่ตลอดนะครับ จะเป็นของที่เข้ามาใหม่ทุกๆเดือนนะฮะ ของเก่าก็จะถูกปล่อยออกไปก่อน แล้วก็มันก็จะรันของใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะไม่ใช่ของค้างสต็อกแน่นอนนะครับผม แบตมันก็จะใช้ได้ยาวประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับ โดยปกติตามสเปคนี้นะฮะ ส่วนเรื่องราคานะครับ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ท่านที่สนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรทางกล่องข้อความได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม